ระห่ำพลิกนรก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร เบาะแสนิรนามนำไปสู่คลังอาวุธของผู้ก่อการร้าย แก๊งอาชญากรรมทางเพศถูกจับเพราะหลักฐานจากมือมืด เชี่ยวชาญการต่อสู้ด้วยมือเปล่า หน่วยปฏิบัติการพิเศษชาวยูเครน ฉลาดเป็นกรด ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เป็นภัยกับความมั่นคง จากการสุ่มโจมตีหายสาบสูญคาดว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ยืนยันการรับของ ยืนยันจุดนัดหมาย ราชาแห่งสลัมนิวยอร์ก นักลงทุนผู้อื้อฉาว เดิมพันกับการเสนอราคาฟื้นฟูเมือง เกิดการประท้วงคำสั่งรื้อถอนที่อื้อฉาวของสภาเมือง เกิดเหตุวางเพลิงอาคารในสลัมของนิวยอร์ก เจ้าหน้าที่5 รายถูกจับกุมในคดีฉ้อฉลของแมนนิงส์ เกิดคาร์บอมในนิวยอร์ก การไต่สวนแมนนิงส์ล่มไม่เป็นท่า FBI กับตำรวจสากลร่วมมือกันในคดีแมนนิงส์ยืนยันตำแหน่ง เจ้าหน้าที่อึ้งเมื่อมือมืดยื่นหลักฐานของจอมข่มขืนให้จับกุมการขนอาวุธครั้งใหญ่ แก๊งค้ามนุษย์ถูกทลายหลังมีการเตือนจากบุคคลปริศนา สาวนักบิดชุดดำซัดพวกคิดขโมยรถเธอสมองเอซิเกลแมนนิงส์ประกาศสร้างอาณาจักร FBI บุกรังแมนนิงส์แบบปราบผู้ก่อการร้าย คณะตุลาการเตรียมฟังหลักฐานจากพยานวงใน เผยเครือข่ายอาชญากรรมของแมนนิงส์แมนนิงส์ทำข้อตกลงลับกับผู้ก่อการร้ายซีเรีย แมนนิงส์ถูกกล่าวหา FBI ออกหมายจับแมนนิงส์